<imitation> and when the action begins, you score of the ring in charge, Mr. Olivier! We'll caught up some final. The corner! He is the number <laughs> <imitation> I'm five, and the weight one time wins and 2 losses. And percent

ต,ตัว,วนครบจะใช้สูงกว่านิดน,นึงครับร้อยหน่อยๆยากเย็บชกอยู่รุ่น145อันี้นี้ชกขยับขึ้นมา155 แรกเริ่มดูครับนนทชัยวันนี้มาชกทรงไหนหัวครับหัวแบบนี้รัสเซียจ้องจับขาเนี่ยไปเล่นระยะมีระยะหนักเท้าครับโอ้โหครับเ,เ,เ,เรียบร้อยครับหัวปักปืนไม่รอดไม่รอดครับ ไม่ทันกาดคำว่าบอกว่าทัาบทิ้งระยะให้เขาต่อยก็แบบนี้ครับอย่าให้เย้ครับสบายครับเร็เวมาก ขอโบนัสน,นะครับบอสให้หรือเปล่า 24วินาทีของยกแรกครับน็อกเอาอับดุลลาดายาณีครับขึ้นมาแล้วครับ

I, I think you see big final, big AO, 50G rather than 50 g's. Well, I know that you wanted to build a house for your parents in Dagestan if you were able to do what you just did. And you did just that. You came out here. You knocked him out in 24 seconds. That guy was right on the field by an Three wins here in one championship. You, you so knocked him out. So you know how happy this makes me. เอาไปครับ5 0 0 0 0เหรียญครับขอให้นะครับเพราะครั้งที่แล้วชนะสวยงามแต่ว่ไม่ได้ครับไม่ได้ชนันครับเราเอากลับเงินเอาเงินกลับไปสร้างบ้านที่ดาเกสถานครับ

ออกไปเป็นตั้งเวทครับขาหาคนในรุ่นเป็นตั้งเวทครับเจอได้ทุกคนยกหนึ่งยกต่อยกต่มไปเจอได้หมด